สวัสดีวันหยุดล้อหมุนวันนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดนครปฐมกันนะครับ กับวัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อแป๊ะครับ เดี๋ยวด้านในนะครับจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามพวกเราไปรับชมกันครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับ กับวัดสว่างอารมณ์นะครับ พระอาจารย์แป๊ะ ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ ก็มีที่จอดรถกว้างขวาง ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้เลือกจอดกันตามสบายเลยครับสำหรับวัดสว่างอารมณ์นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ใช้เวลาขับรถจากกรุงเทพประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับ วัดสว่างอารมณ์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐมสำหรับประวัติคร่าวๆของวัดสว่างอารมณ์นะครับ วัดสว่างอารมณ์เป็นวัดร้างนะครับ จนต่อมาหลวงพ่อเพี้ยที่ขณะนั้นเป็นสามเณรอยู่ที่วัดตุ๊กตา ได้ออกธุดงค์นะครับ แสวงหาความรู้ไปตามสถานที่ต่างๆ หลวงพ่อเพี้ยขณะดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลขุนแก้ว เห็นว่าวัดร้างแห่งนี้น่าจะมีพระสงฆ์เข้าไปอยู่ถาวร จึงมอบหมายให้หลวงพ่อแป๊ะไปรักษาการเจ้าอาวาสวัด และเริ่มบูรณะให้เป็นวัด หลวงพ่อแป๊ะถือจอบถือเสียมขุดดินทำถนนเข้าวัดด้วยตนเอง ชาวบ้านเห็นนะครับ จึงพากันมาช่วยกัน ในช่วงแรกนะครับ ยังไม่มีถาวรวัตถุอะไร มีเพียงกุฏิเก่าๆ ก่อด้วยอิฐ จากนั้นได้บูรณะ สร้างศาลา สร้างโบสถ์ จากนั้นหลวงพ่อแป๊ะได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ มาถึงทุกวันนี้ เมื่อฟังประวัติคร่าวๆของวัดสว่างอารมณ์กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตามคุณแม่โบและน้องสตังค์นะครับ ขึ้นไปไหว้พระทำบุญและกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบนโบสถ์กันครับ เมื่อขึ้นมาบนโบสถ์นะครับก็จะมีพระพุทธรูปหลายองค์นะครับให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพรกันด้วยนะครับ และที่วัดสว่างอารมณ์นะครับก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างนะครับที่สายมูนะครับไม่ควรพลาดเลย ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ มากราบไหว้ขอพรกันเยอะๆครับ บางอย่างนะครับก็เรียกชื่อหรือกล่าวไม่ถูกเนาะก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวเราตามแม่โบนะครับไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันครับ เดี๋ยวคุณแม่โบนะครับขอไหว้ตาทองงิ้วลาย ขอพรกับท่านกันสักนิดนะครับ เดี๋ยวเราไหว้ขอพรตาทองงิ้วลายนะครับ ไปกับแม่โบกันนะครับ พอไหว้เสร็จนะครับคุณแม่โบก็ขอล้วงเลขนะครับเสี่ยงทายกันสักนิดนึงครับ เมื่อไหว้พระทำบุญขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตามคุณแม่โบนะครับว่าจะไปไหว้สักการะจุดไหนกันอีกนะครับ สำหรับวัดสว่างอารมณ์นะครับก็ยังขึ้นชื่อเรื่องเจ้าไข่นะครับเดี๋ยวตามคุณแม่โบ ไปไหว้เจ้าไข่กันดีกว่านะครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับกับศาลเจ้าไข่นะครับเดี๋ยวไหว้ขอพรนะครับไปกับคุณแม่โบกันนะครับ เมื่อไหว้ขอพรเจ้าไข่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตามคุณแม่โบนะครับไปด้านหลังวัดนะครับ ทางด้านหลังวัดนะครับก็จะมีจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยนะครับที่วัดสว่างอารมณ์ เดี๋ยวตามคุณแม่โบไปถ่ายรูปกันนะครับ ไปดูซิจะได้มุมสวยขนาดไหน เดี๋ยวคุณพ่อต้องนะครับขอรับบทเป็นตากล้องให้กับคุณแม่โบก่อนนะครับ เมื่อนางแบบนะครับยังไม่ท้อแล้วตากล้องอย่างเรานะครับจะท้อได้อย่างไรครับ สำหรับที่วัดสว่างอารมณ์นะครับก็มีจุดถ่ายรูปสวยๆมากมายจริงๆครับ สำหรับด้านหลังของวัดสว่างอารมณ์นะครับ นอกจากจะมีจุด ถ่ายรูปสวยๆมากมายนะครับ ก็ยังมีสระบัวนะครับ ให้นักท่องเที่ยว ได้เข้าไปถ่ายรูปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตามคุณแม่โบนะครับ ไปถ่ายรูปกับสระบัวสวยๆที่วัดสว่างอารมณ์กันครับ กำลังถ่ายรูปกันเพลินๆเลยนะครับ คุณแม่โบก็เหลือบไปเห็นอีกฝั่งหนึ่ง มีเรือประมงนะครับ จอดอยู่ เลยเรียกพ่อต้องนะครับ ไปถ่ายรูปด้านนู้นกัน ตามคุณแม่โบนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน สำหรับโซนนี้ของวัดสว่างอารมณ์นะครับ ก็จะดูบรรยากาศร่มรื่นนะครับ เหมือนบ้านสวนริมคลองนะครับ ถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะครับ เมื่อถ่ายรูปกันชุ่มปอดแล้วนะครับ คุณแม่โบก็ไปหาอะไรรองท้องก่อนกลับบ้านกันสักนิดนะครับ และด้านนี้นะครับก็จะมีร้านกาแฟนะครับ แนะนำเลยนะครับ ให้เข้าไปรับประทานด้านในนะครับ ที่นั่งเป็นธรรมชาติมากๆครับ แล้วเราก็มาเจอคุณปู่แล้วนะครับ คุณปู่บอกว่าเดินไม่ไหว ก็เลยนั่งรอนะครับ เดี๋ยวเราตามคุณปู่น้องสตางค์และคุณแม่โบนะครับ ไปเดินดูตลาดชุมชนของวัดสว่างอารมณ์กันครับ สำหรับคุณแม่โบนะครับ ก็บ่นว่าหิวน้ำมากๆนะครับ เดินมาไกล ส่วนน้องสตางค์นะครับ ก็บ่นว่าหนูหิวท้องแล้ว ขอซื้อไส้กรอกรับประทานกันหน่อยครับ สำหรับทางด้านตลาดนะครับ ก็จะมีท้าวเทพสุวรรณนะครับ แล้วก็พระราหูนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพรก่อนกลับบ้านกันด้วยนะครับ เมื่อไหว้ขอพรกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตามคุณแม่โบนะครับน้องสตางค์และคุณปู่ ไปเดินตลาดชุมชนของวัดสว่างอารมณ์กันครับ สำหรับที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ ทางบ้านเราก็นิยมที่จะไปไหว้สักการะขอพรที่นั่นบ่อยๆนะครับ สำหรับตัวพ่อต้องเองนะครับ ชอบหลวงพ่อแป๊ะที่สุดนะครับ ดูแล้วเหมือนเป็นคนใจนักเลงนะครับ คิดแบบไหนพูดแบบนั้นนะครับ อ่าพ่อต้องก็ได้ซื้อหมากซื้อพลูนะครับ ไปถวายแก่ท่านนะครับ ได้ให้ท่านเจิมหน้าผากให้แค่นี้ก็สุขใจแล้วครับ เมื่อเดินตลาดกันสักพักนะครับ คุณปู่ก็ได้ของกลับบ้านเป็นผักนะครับ เอากลับไปทำอาหาร ส่วนด้านที่จอดรถนะครับ ก็จะมีโคกระบือนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ทำบุญให้อาหารโคกระบือกันด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการไหว้พระทำบุญที่วัดสว่างอารมณ์ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ การท่องเที่ยวแบบครอบครัวอย่างเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ